ดิฉันจะไปร้องเรียนหน่วยงานไหนได้คะดิฉันถูกทำร้าย ดิฉันถูกทำร้ายซ้ำซ้อน
เปิดศาลเจ้าทุกข์เจ้าไปโดนอะไรมา
มีพยานรู้เห็นด้วย เนี่ยคนทำร้ายดิฉัน และยังจะคงทำร้ายต่อไป
หลักฐานพร้อมเพรียง ข้าขอตัดสินให้เจ้าเป็นจิงโจ้
ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย เออ เก่งมาก ขอมือด้วย
ส่วนเจ้าผู้ร้องทุกข์ ข้าตัดสินให้เจ้าใส่กางเกงขายาวและ
I
ไปทำแผลซะ
took my time, I never touched. When we danced, you teased me all night.
คุยแล้วปะคุยคุยคุย หาเจอยัง
やむちゃるかしっぽをとっぺられた。
เย้
カルパントルチェ。
เดสเปโร แล้วว่าอย่าแอบดู เถียงหมดอ่ะหืมว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ยตดเหม็นมากปากกบอลแม่เหม็นมาก